ถอดคาบูถอดน็อตฝั่งนี้ แข็ง รอยน่าจะไม่เคยถอด ไขควงอย่างงี้หมุนไม่ได้ หาไขควงใหญ่ ไขควงตัวนี้ แล้วตัวทีเบอร์8ซัดเข้าไป มันจะมีแรงว่า กดไป ดังแก๊กเลยน่าจะไม่เคยถอด มาถอดเรียนซ่อมด้วยกันนะครับช่างก็ไม่เก่ง แต่เราก็ค่อยๆวิเคราะห์ไป เช็คดู ลูกลอย ถ้ารถบิดไม่ขึ้นก็คือลูกลอยเป็นมันรั่วต้องมองส่องไปตรงอากาศตรงลูกยางเลย ตอนนี้เราถอดล้างก่อน น้ำมันมันเยิ้มแถวนี้นะมีคราบดิน แสดงว่าน้ำมันมันรั่วแถวนี้ รั่วแถว บริเวณนี้บริเวณรอยต่อตัวนี้ รั่วตรงอ่างน้ำมัน เพราะเราวิเคราะห์จากคราบน้ำมัน ตรงนี้ต้องกดแรงๆแล้วก็หมุนเบาๆ หมุนเบาๆไม่ใช่มาหมุนแบบไม่ใช่แรงนะหมุนแบบค่อยๆมันจะหลุดออก ถ้าเราหมุนทีเดียวเลยมันจะ ทำให้น็อตมันหวาน นี่จะหวานแล้วเนี่ย ตัวนี้จะหวานแล้ว ต้องกดแรงๆแล้วก็โยก กดแรงๆแล้วก็โยก แกรกเลย ถ้าผิดท่าเนี่ยหวานเลยน็อตหวานต้องเอาคีมล็อกดึงออกเปลี่ยนน็อตใหม่ หัวมันจะเสีย มาอันนี้ก็เกือบเสียแล้วเนี่ย ถอดออกมา ถอดออกมา เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ตรงนี้ว่ามันรั่วไหม ทองแดงตรงนี้มันรั่วไหม เรามาเช็คลูกลอย ลูกลอยรั่วน้ำมันมันก็ท่วม ไม่เคยถอดเลย ปะเก็นโอลิง มันเหมือนจะราวๆ ปะเก็นโอลิงเหมือนราวๆมองเห็นไหมกล้องมองเห็นไหม ปะเก็นโอลิงมันเหมือนจะราวๆเหมือนจะแตกๆไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ นี่ปะเก็นโอลิง ปะเก็นโอลิงเราซื้อมาแล้วซื้อมาทั้งชุดเลยเราซื้อชุดซ่อมมา เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน ทั้งชุด ทั้ง นมหนูด้วยนมหนู กับลูกลอยตัวนี้ มองดูแล้วมันเหมือนจะมีแบบรั่วมันน่าจะรั่วแต่ลองดู ไอ้ตัวนี้มันเป็นรู ตัวเก่าเดี๋ยวเราจะลองดู ตัวใหม่ว่ามันจะเป็นยังไงเปรียบเทียบเอามาเปรียบเทียบ ถ้าไม่เสียก็ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ไว้คือ ใส่ตัวเก่าให้ลูกค้า โอ้ย นี่ เห็นไหม ช่างบอก ความแตกต่าง ทำให้น้ำมัน มันไหลตลอด นู่ น้ำมันมันเข้าไปไหลในนี้มันไหลตลอดลูกลอยมันกักไม่อยู่ลูกลอยมันกักไม่อยู่ นมหนูมันกักไม่อยู่ มันก็ทำให้น้ำมันท่วมแล้วมันก็ซึมกัดเกาะยางตรงนี้รอบๆ แล้วถามว่าช่างรู้ได้ยังไง ทำไมช่างถึงรู้ นี่ครับ ตัวใหม่กับตัวเก่า ดูอย่างนี้ไม่รู้ เราต้องพลิกอีกข้างหนึ่ง นี่ดูตัวนี้ อันนี้เป็นนมหนู นมหนูนั่นเองนมหนู มันจะมีติ่งตรงนี้ ติ่งตัวปิดน้ำมัน กดดันน้ำมันไม่ให้น้ำมันมันไหล นี่ติ่งตรงนี้ ติ่งนมหนูนมหนู นมหนูนะไม่ใช่นมแมวนมหนู มันจะอยู่ลักษณะ นมหนูมันจะอยู่ลักษณะแบบแขวน นี่แขวนอย่างงี้ห้อย ตรงเตงอย่างงี้เวลาน้ำมันมันล้น เวลาน้ำมันมันล้น
មានអត់ផឹកបៀ
มันล้นมันก็จะดัน ในกด ตัวนี้ แต่ตัวแผ่นตัวนี้ ตัวแผ่นตัวนี้มันเป็นรู มันคือ ตัวใหม่ นี่ ตัวใหม่ไม่เป็นรู กล้องไม่โฟกัส ตัวนี้เป็นรูนะ อันนั้นเป็นหลุม เป็นเหมือนหลุม เป็นเหมือนหลุม เห็นไหม นี่ ไอ้ตัวนี้มันไม่เป็นหลุม นะมองลักษณะดู เป็นหลุมโอเค เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยน นั่นแหละซื้อตัวนี้มาแล้วเพราะ ชุดซ่อม คาบู ซ่อมคาบูนะ ซ่อมคาบู เฉพาะลูกยาง นี่ เฉพาะปลาเกนซีลตัวนี้มันไม่มีขายเนี่ยเดี๋ยว เห็นไหมมันแปร มันร้าวเห็นไหมมองเห็นไหม มองเห็นไหมมองเห็นไหมกล้องไม่โฟกัส เอาละเนี่ยลองดึงดูเห็นไหม ก็จะเห็นละ นะเดี๋ยวดึงดูเนี่ยมันเป็น เหมือนฟัน เป็นเหมือนใบเลื่อยนะถ้าดึงดูมันจะรู้ว่า มันจะขาด ถ้าดึงดูมันรู้ว่ามันขาด ดูด้วยตาเปล่าไม่รู้ ทากาวยังไงก็ไม่อยู่ตัวนี้ ทากาว อยู่ได้ประมาณ เดือน2 เดือน มันก็ ละลายแล้วมันก็เสื่อมแล้วมันก็จะเป็น ผงเป็นแป้งเนี่ย ถ้าอยู่อย่างนี้ไม่รู้ถ้าดึง นานขาดจนได้ โอเคตัวลูกยางตัวนี้ปลาเกน โอลิงไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้น่าจะโอลิงมั้ง ถ้ามันขาดเราก็ต้องเปลี่ยนชุดซ่อมเลยนี่ตัวนี้เปลี่ยนยกชุดเพราะมันจะมีไม่มีขายเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้ นี่ น้ำมันท่วมคาบู มีโอ นูโว คล้ายๆกันเปลี่ยนยกชุดเปลี่ยน2ตัวนี้ หายชัวร์รับประกันมาเดี๋ยวเราจะมา ประกอบซ่อมกันไป